โอเจโน
โอเจโน สวัสดีค่ะ วันนี้มาแอบดูลูกชายนอนค่ะ โอเจโนนอนหลับ เพิ่งเลิกโรงเรียนมาคงเหนื่อย โอครับ โอครับ ตื่นไหมครับ มีคนแอบดู มามีแอบดู ไม่ยอมตื่น ไม่ยอมตื่น โอครับ มัน6 โมงแล้วครับ ตื่นได้แล้วครับ ไม่ยอมตื่นนะครับท่าน <laughs>
โอเจโน
โอเจโน วันนี้ลูกชายกลับมาจากโรงเรียน คงเหนื่อยนะครับท่าน เหนื่อยมากเลย ดูท่านอน หมามิได้ยินเสียงกรนด้วย โอ้ครับโมโลกุจิเดียว6 โมงแล้วครับ ตื่นมากินข้าวได้แล้วครับ โอ้ครับ ไม่ยอมตื่น ทำไงดีพี่คีน่า ให้นอนต่อไปใช่ไหม ใช่ไหม เราให้ตื่นเอง ข้าวยังไม่ได้กิน น้ำก็ยังไม่ได้อาบนะเนี่ย ลูกชาย ปลุกน้องไหมคะ พี่คี ปลุกไหมเอ่ย
โอเจโน
เอา พี่สาวปลุกแล้ว เอา โอเจโน เอา ไม่ตื่น คาริน่าก็หลับอยู่ข้างบนน่ะ หลับหมดเลย
อ่า
มีพี่คีน่าคนเดียว หลับหมดเลย
มาแล้ว
ฮะ
อืม
เหลือพี่คนเดียว พี่คีน่าคนเดียวนะลูก โอ้ครับ ไม่ตื่นใช่ไหม ปล่อยให้นอนเลยถ้างั้นน่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปตอน ถ่ายวิดีโอนะเนี่ย โอเค ไม่ตื่นก็ให้นอนต่อนะคะ บ๊ายบายค่ะ